สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำความสะอาดนะคะ วันนี้เราทำความสะอาดห้องพนักงาน เพราะว่าเราได้เสร็จงานข้างนอกเนาะเราก็ไม่อยากไปวุ่นวายกับในครัวเขาวุ่นวาย เราก็เลยมาทำความสะอาดนิดนึงเพราะว่าสกปรกเด็กๆเข้ามากินอาหารเที่ยง แล้วก็พนักงานก็มีแต่สกปรกเนาะไม่สะอาด แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ยอมทำกันขี้เกียจเราก็เลยมาทำเอง ก็บุญนี้ให้เทวดาที่รักษา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำรวยทำกิจการงานใดก็ขอให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองเนาะก็อันนี้ก็วันนี้แดดดีดีพี่น้องดูสิ แต่เย็นหนาวมาก แล้ววันนี้เราก็มีกวักมรกตกำลังออกดอกพี่น้อง นี่ออกดอกหนึ่งดอกค่ะ กวักมรกตของเรากำลังออกดอกไม่รู้ใครจะมีโชคมีลาภนะคะ กวักมรกตค่ะ ออกดอกนะคะวันนี้ ใครจะมีโชคมีลาภเนาะวันนี้ อันนี้ที่ครูใหญ่ก็ซื้อให้เนาะครูใหญ่ก็ซื้อให้แล้วก็เอามาตกแต่งห้องนี้ให้สวยงาม ตกแต่งห้องนี้ให้สวยงามเราก็เลย มีความชุ่มชื้นแต่เราไม่ค่อยนั่งที่นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้เราไม่นั่งดื่มกาแฟที่นี่แล้วค่ะ มีเหตุผลบางอย่าง เป็นเหตุผลส่วนตัวเราไม่พูดไม่ได้ ในการตรงนี้เราจะมีที่ส่วนตัวของเราเงียบๆหลังจากที่เราทำงานเหนื่อย เราอยากเงียบๆเพราะนั่งกับเขาพวกนี้คนละภาษาเขาจะพูดแต่ภาษาเดียวกันแล้วปวดหัวทำให้เราเหนื่อยมากเข้าไป หลังจากที่พักกินกาแฟเราก็จะไปนั่งรีแลกซ์ของเราสบายๆอีกห้องโถงใหญ่นู่นค่ะ เราจะมีห้องโถงใหญ่นะคะ รีแลกซ์สบายๆค่ะ ก็เป็นสิทธิ์ของเราเนาะเราจะทำอะไรช่วงเวลาพัก ไม่มีสิทธิ์มาต่อว่าเรา เขาก็ต่อว่าเราหลายครั้งแต่มันไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมายคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาก้าวก่ายเราเนาะเราจะทำอะไรก็ได้ในช่วงเวลาที่เราพัก คุณไม่มีสิทธิ์จะมากล่าวหาเราใดๆทั้งสิ้นเพราะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลสิทธิของเราว่าเราจะไปนั่งตรงไหนก็แล้วแต่ อันนี้ก็เป็นรูปผักต่างๆเนาะผักคล้ายๆไทยแต่มันคนละกลิ่น คล้ายๆกันตรงนี้เนาะคล้ายๆกัน แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้องดื่มกาแฟห้องพักค่ะ นี่ก็มีหลายอย่างนะ มีเนี่ยตามนี้เนาะเขาก็จะเป็นแขวนเอาไว้ให้เราดู แล้วก็มีชื่อบอกเป็นภาษาอังกฤษด้วย อยู่ข้างล่างนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ